จากจุดสตาร์ทไปจุด finish นะคะ
ครูต้องมีความรู้ในเรื่องของการใช้บทฝึกอย่างถูกต้อง ครูต้องเป็นผู้นำในการทำ เมื่อเขาทำครูก็ต้องทำกับเขา เมื่อเขาทำได้ทำดี ครูชม เมื่อเขาได้รับคำชม เขามีกำลังใจกำลังกายที่จะฝึกตนเอง
รองเท้าทั้งสองข้างแล้วก็ดูส้นว่ามันที่เส้นหรือยังอ่าเห็นไหมคะ ลูกก็ตรวจดูความเรียบร้อย โอ้ยสุดยอดเลย เยี่ยมมากลูก เก่งมากค่ะนี่แหละเห็นไหมคะ จูงครับแล้วบีบลูกเช็ดเห็นไหมลูกเห็นไหมคือสะอาดทุกซอกทุกมุมเขาจะเช็ดไปทางเดียวกัน
พอใจมากจ้ะผอ.นี่คือเขาจะดูแลอย่างดีเลยทางโรงเรียนนี่คือสนับสนุนเรื่องนี้คือพอใจจ้ะ
จะเน้นในทางธรรมะศาสนาทำให้เป็นคนพูดเพราะพูดดีให้เด็กน้อยทำพัฒนาศีลธรรมพร้อมครับ
ผอ.จะพาเด็กทำความสะอาดเก็บใบไม้ทำความสะอาดห้องน้ำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างผอ.นำทำเลยครับ